เสริมบุญเก่าสร้างบุญใหม่ร่วมบุญใหญ่เสริมบารมีขอเชิญร่วมงานปิดทองฝังลูกนิมิตผูกพัทธสีมาส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ณวัดสระนางสงตำบลนิคมเขาบ่อแก้วอำเภอพยุหคีรีจังหวัดนครสวรรค์งานเริ่มวันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคม สองห้าห้าเจ็ด ถึงวันที่ สี่ มกราคม สองห้าห้าแปด มหรสพสมโภชชมฟรีตลอดงานติดต่อเป็นเจ้าภาพจองมีดตัดหวายเป็นเจ้าภาพลงทานงานบุญต่างๆได้ที่วัดโดยตรง ศูนย์ แปด เจ็ด แปด สี่ สาม สอง เก้า สอง สี่ ศูนย์ แปด เจ็ด แปด สี่ สาม สอง เก้า สอง สี่ พระอธิการบุญเริ่มสิริมังคโรเจ้าอาวาสทางคมนาคมสะดวกมากๆครับผมผม เสริมบุญเก่าสร้างบุญใหม่ร่วมบุญใหญ่เสริมบารมีขอเชิญร่วมงานปิดทองฝังลูกนิมิตผูกพัทธสีมาส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ณวัดสระนางสงตำบลนิคมเขาบ่อแก้วอำเภอพยุหคีรีจังหวัดนครสวรรค์งานเริ่มวันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคม สองห้าห้าเจ็ด ถึงวันที่ สี่ มกราคม สองห้าห้าแปด มหรสพสมโภชชมฟรีตลอดงานติดต่อเป็นเจ้าภาพจองมีดตัดหวายเป็นเจ้าภาพลงทานงานบุญต่างๆได้ที่วัดโดยตรง ศูนย์ แปด เจ็ด แปด สี่ สาม สอง เก้า สอง สี่ ศูนย์ แปด เจ็ด แปด สี่ สาม สอง เก้า สอง สี่ พระอธิการบุญเริ่มสิริมังคโรเจ้าอาวาสทางคมนาคมสะดวกมากๆครับผมผม